ราศีพิจิก สัญลักษณ์เป็นแมงป่อง จุดเด่นคือขยันอึดถึกทนมาก ใครได้แฟนเป็นพิจิกโชคดีสุดๆ ไม่ยอมให้แฟนลำบาก ขี้สงสารชอบทำบุญ หลายคนทำอาหารเก่ง แต่ไม่ค่อยชอบทำงานบ้าน เป็นคนเก่งทุกเรื่อง แต่อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ ทำคุณคนไม่ขึ้น วาจาศักดิ์สิทธิ์ ราศีพิจิกเป็นคนธาตุน้ำโกรธง่ายหายเร็ว มีไหวพริบ ขยันอดทน ชอบหาความจริง ถ้าอยากรู้อะไรจะค้นหาทั้งคืน รวมที่ชอบอยู่ตอนกลางคืน จะมีสมาธิจิตนิ่ง หลายคนจึงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ถ้าเจอสิ่งที่ชอบงานที่ใช่คู่รักที่เหมือนกัน ปกติเป็นคนรักคนยาก แต่ถ้าเจอคนที่พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขจะหยุดที่คนตรงนั้น มองเผินๆราศีพิจิกดูมีรสนิยมดีสังคมดี แต่บทจะติดดินก็ทำได้สากกระเบือยันเรือรบ เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนช่วยเหลือครอบครัว อาชีพที่เหมาะกับพิจิกเกี่ยวกับความสวยความงาม นักบัญชีค้าขายการเกษตร อสังหาริมทรัพย์ หมอดูร้านอาหารนำเข้าต่างประเทศ หลายคนสายตาเซ็กซี่ คนจะมองว่าเราเจ้าชู้ วาจาเป็นทรัพย์ ถ้ารู้จักตัวตนจริงๆ จะเป็นคนคิดมาก ไม่มั่นใจ แต่เซนส์แรงมาก ฝันแปลกบ่อย หลายสถานที่เหมือนเคยไป เคยผ่านความเป็นความตุยตั้งแต่เด็ก จึงเปิดตาที่สาม อ่านใจคนออก แต่ก็ยอมให้หลอกเพื่อให้หมดกรรมต่อกัน บั้นปลาย ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีจะมีบ้านรถโภคทรัพย์เป็นของตนเอง เนื้อคู่เป็นคนผิวสองสีเก่งงานหนุนดวงนิสัยคล้ายกันโลกส่วนตัวเหมือนกัน ชอบธรรมชาติเหมือนกัน ได้แก่ราศีมังกร ธนูกันกุมเมถุน จะช่วยกันสร้างความมั่นคงได้ดี ตอนเด็กชอบคนหล่อแต่มีแบดแบดเข้ามาตลอด ตอนโตชอบผู้ใหญ่สายเปย์ที่อบอุ่น พิจิกเก่งงานหาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่ง เสียไปกับบ้านรถครอบครัวคนรัก โดนหักหลังคดีความรักซ้อนเอาเปรียบโดนมาหมด เพราะพิจิกใช้ความจริงใจนำทางแต่ไม่เคยได้ผลตอบแทน ทำดีเสมอตัว โชคชะตาจะเจริญจากภูมิลำเนาต่างถิ่นแดนไกลมีรูปเป็นทรัพย์โดดเด่นที่สุดในกลุ่ม ผู้ชายอุปถัมภ์แต่เพศเดียวกันอิจฉา หลายคนมีชื่อเสียงหรือมีตำแหน่งสูงทางองค์กรหรือทางราชการก็ดี หลายคนชอบอยู่กลางคืนเปิดผับบาร์หรือทำงานกลางคืนดี พื้นดวงถ้าไม่ติดอะไรจะบวชปฏิบัติธรรมหรือก็ไปไกลถึงต่างประเทศได้เลย ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกปุ่มด้านขวามือจะได้พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าด้วยนะครับ